อาจารย์ ไอเพลงอะไรนะที่อาจารย์เคยให้ผมร้องให้ฟังอะ
อ๋อ
หน้าแล้งย่างเดือนเมษาหอมดอกมันป่า
อะไรเสาเรนู
มาห่วยห่วย
ได้ คืออะไรเสาเรนู
อะไรใส่
อะไรอะไร
สงกรานต์
อะไรอะไร
สงกรานต์เคยเล่นน้ำด้วย
ทำไมมีอะไรว่ามา
ก็นี่ไงหน้าแล้งย่างเดือนเมษา
ถือกล้องมาอีกแล้วเนี่ยคืออะไร ถือกล้องมาหานี่คือยังไงมีเรื่องตลอดเวลา
เดือนเมษาหน้าแล้งไง
อ่ะหน้าแล้ง
เปิดแอร์ พวกบ่น
ความจริงก็สอน
กินไฟโอ้โหไม่จะบอกว่าชิบหายเลยอาจารย์กินไฟโคตรโคตรเลยอ่ะ มี
ธรรมดาเปิดแอร์เนาะแอร์เป็นสิ่งที่จะต้องใช้
ฮะ อย่าพูดอย่างนั้นสิ
เวลาร้อนไง เวลาร้อนไง
ก็ใช่แต่ว่าเขาดูคลิปอาจารย์มาเมื่อประมาณ2ปีแล้วอ่ะ
อ๋อคลิปที่สอนไปแล้วคนเขาก็ทำกันได้มั่งไม่ได้มั่งนะ
ใช่เขา
อยากรู้ว่าทำได้จริงหรือเปล่าเงี้ยเหรอ
ไม่หาไดโอดบิดไอ้สี่ขาไม่เจอ
โธ่
ก็เลยจะมาถามอาจารย์อีกรอบหนึ่งเนี่ยมันมีวิธีที่ง่ายกว่านี้ไหมในการที่จะ save ไฟค่าแอร์ลงเนี่ย
ซื้อกูซะซื้อแอร์กูซะ
ฮะ อะไรนะ
ซื้อแอร์กูซะจบแค่นั้นแหละ
มีขายไหมล่ะ
มี
ไหม
ซื้อแอร์ซะแค่นั้นเองพวก 9,000 ที่เราไม่จำเป็นต้องไปซื้อไอ้พวกแอร์อะไรอะ
เขาถามว่าใช้งานได้จริงหรือเปล่าเนี่ย
จริงดิ
อาจารย์ไก่ใช้งานได้จริงหรือเปล่า
ที่บ้านก็ใช้อยู่
เหรอ
ที่บ้านก็ใช้อยู่
งั้นขอชมได้ไหมถ้าใช้งานได้จริงอ่ะ
เอาได้ดิ
พร้อมแสดงให้ดูเลยว่าประหยัดยังไงด้วยนะ
ทำไมอ่ะ
มา
แป๊บนึงนะ
หน้าเลย
ที่แบบนี้กัน
ย่างเดือนเมษานะไป
มาตามมา
มาดูแอร์อาจารย์ไก่สิครับ
ดูพามาดูพามาดู พามาดูพามาดูพามาดู
มาเอาเนี่ย
ตามมาตามมา
อ๋อ เขาบอกเขาบนใหญ่เลย กัก บอกยี่ห้อแอร์ก็ไม่ยอมบอก
ไปกักเกิกอะไรเหรอไม่ได้กัก
<laughs> ไม่ได้กักอ่ะ
ไปกักกักที่ไหนล่ะ
ถามว่าใช้ยี่ห้ออะไรก็ไม่ยอมบอกแอร์
ก็แอร์เนี่ยเป็นอินเวอร์เตอร์เนี่ย
อะ
คือมันเป็นการแปลงของเชิงช่างเว้ย
เหรอ
แต่เพียงแต่ว่า
อ๋อนี่แอร์เว้ย
ที่พูดไปเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันลดค่าไฟได้ประมาณถ้าพูดจริงๆใน 99% เลยนะ
ฮะ
เอา
99% เลยเหรอ
98% เลยนะ ในการใช้งานจริงๆอ่ะเอางี้ก็ได้
ว้าว ขนาดนั้นเลย
เดี๋ยวดูคอมแอร์
คอม
ถ่าย
เขาเรียกอะไรนะคอม คอยร้อน
คอยร้อน
เขาเรียกคอม
ตอนนี้ทำงานอยู่
แอร์คอยร้อนฮะ
ตอนนี้ทำงานอยู่เห็นไหมมองดูดิถ่ายใกล้ๆเห็นชัด
อันนี้พัดลมหมุนนี่นะ พัดลมหมุนเนี่ยเอานี่ไงยี่ห้อนี่ไงเอาใครยังไม่รู้ยี่ห้อ Mitsubishi Electric Inverter
อินเวอร์เตอร์
จริงๆไม่จำเป็นต้องเป็นยี่ห้อนี้ก็ได้
ไม่จำเป็นต้องเป็นยี่ห้อนี้ก็ได้แต่เพียงแต่ว่า อะไรก็ได้ที่มันเป็นอินเวอร์เตอร์
ขอให้เป็นอินเวอร์เตอร์
แล้วก็ไปทำตามคลิปที่สอนเอาไว้ดมนานกาเล2 ปีน่ะ
9แผง10แผงที่ว่า
ก็คือแผง high volt ของเราที่วิ่งเข้าอ่ะ
มันหาไม่เจอไดโอดบิดสีขาเนี่ย
ก็ถึงบอกแล้วว่ามันเป็นเชิงช่าง
อ๋อเหรอ
ดังนั้นก็ซื้อซะไอแอร์ที่เราติดตั้งกันทั่วไปก็ 9,000 BTU ก็ประมาณหมื่นกว่าบาทอยู่ใช่ไหม เนี่ยถ้าจะให้ทำแอร์ขายอ่ะ12,000
ฮะ
อ่ะถูกไหม
เฉพาะ
เฉพาะแอร์แหละคุณเอาไปเสียบโซล่าได้เลย
ไม่เฉพาะคอมเนี่ยคอมเหรอ
เฮ้ยทั้งชุดดิ
ทั้งชุดเลยเหรอ
ทั้งชุดดิ
มันเฮ้ย
คอยเย็น
กี่ BTU
คอยร้อนก็ 9,000 BTU อ่ะ
12,000
ถูกไหม
เขาขาย 16,000 ไม่ใช่เหรอ
ก็ไม่รู้อ่ะก็ขายแค่นี้
อันนั้นไปขายถูกอย่างนั้นน่ะ
ดีไหม ก็ให้ชาวบ้านได้ใช้ไง
มือหนึ่งนะ
เอา
มือหนึ่งนะ
มือหนึ่งนะอ่า
มือหนึ่งนะ มาดู
มันจะถูกอะไรเกินไปหรือเปล่าชัก
กันมาดู
มันยังไงเอา
นี่วัดแอมไว้ให้แล้ว
อันนี้คืออะไรเนี่ยเอาอันนี้คือคอมร้อน
เนี่ย คอม
คอยร้อนมันนะ
คอมคอยร้อนนี่คอมคอยร้อน
เอาอันนี้คือวัดอะไรให้ดูเลยแอม
อันนี้คือการกินแอมของไฟบ้าน เนี่ยนะ
5.1 5.2นี่นะแอม
5.15 5.2เลยนะ คราวนี้อยากเดี๋ยวผมจะให้ทางทีมงานเปิดเบรกเกอร์ขึ้น
ฮะ
ลองเปิดเบรกเกอร์ขึ้นหน่อย
เบเกอร์อะไร
เปิดเบรกเกอร์ไฟโซล่าไงเอาไฟโซล่าเข้าไง
อ๋อโซล่าระบบโซล่าอาจารย์อยู่บนหลังคานะครับ
เอาไฟโซล่าเข้า
แผงควบคุมเเปิดปึ๊บ
เปิดเลย ดูดิ
อะไรนะเปิดแล้วเหรอ เวิร์บ
จาก 5.1 เหลือเท่าไหร่อ่ะ 0.0405
อะไร
0.05
0.05 เอา
จาก5แอมป์
งั้นเดี๋ยวถ่ายใหม่ถ้าไม่ใช่ถ่ายใหม่ถ่ายจอตรงนี้ใหม่ถ่ายจอตรงนี้ใหม่
เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิเอาเบเกอร์ลงดิเบเกอร์
ถ่ายจอ
DC ลง
ถ่ายจอใหม่ถ่ายจอใหม่อันนี้
เบเกอร์ DC ลงดิโซลาร์เซลล์
เบรกเกอร์ DC ลง พอเบรกเกอร์ DC ลงมันก็กิน5 แอมป์กว่า
กระโดดไป 5แอมป์
5แอมป์กว่าเห็นไหม
โอ้
คราวนี้พอผมให้เขาใช้ไฟโซลาร์เซลล์
แกว่งบ้างเล็กน้อย อ้าว
ที่จากการแปลงลองเปิดเบรกเกอร์ดิลูกพี่
เปิดเบเกอร์ DC อันนี้ก็เหลือ49ก็5แล้วเอาวับ0.04 0.05อ้าว เหมือนกับว่าแทบจะไม่กินไฟบ้านเลย
โอเคไหม คือแทบไม่ได้แดกไฟบ้านเลย 0.04 นี่มึงแทบไม่ต้องคิดตังค์แล้ว
แผงวงจรมันเลี้ยงวงจรมันเฉยๆมั้งนะ
เอางี้คิดง่ายๆ
อะ
คิดง่ายๆนะ แอร์เมื่อกี้ที่ทำให้ดูมัน5แอมป์กว่าใช่ไหม แล้วมันก็เหลือพอผมเปิดระบบ run ปุ๊บเนี่ยมันเหลือแค่ 0.04 ก็เท่าประมาณสัก 0.04 คูณด้วยแรงดัน220 โวลต์มันกี่วัตต์อ่ะ
0.04 คูณด้วยแรงดัน220 โวลต์
คือมันกี่วัตต์อ่ะ
มันจะถึง2วัตต์ไหมอาจารย์คูณนี่
เดี๋ยวคูณแม่งให้ดูเลยอ่ะเนี่ยเดี๋ยวคูณให้ดูเลย เดี๋ยวคูณดู
อะไรนะ
0.04 คูณด้วย
220
220 โวลต์
8.8
8 วัตต์
วัตต์
8 วัตต์เปิดแม่ง10
8.8 วัตต์
ชั่วโมง กิน
ฮะ
80 วัตต์ แบบต่อวันนะอย่างในตอนวันนะเปิด10
ต่อวัน
ชั่วโมงกิน80 วัตต์ก็คือ คูณ10 ชั่วโมงก็กิน88 วัตต์นี่คือต่อวันนะ
88ต่อวัน
ต่อวันในตอนวันที่เราเปิดเนี้ย5 ชั่วโมง6 ชั่วโมงอะไรเงี้ย แล้วก็ คูณด้วย30 วัน 2.64 2,000 กว่าวัตต์
วัตต์
2,000 กว่าวัตต์ก็คือ
กี่บาท
2 หน่วย
สองหน่วยหน่วยละ6บาทอะ
เปิดทั้งเดือน
เอ้ยหน่วย5 บาท
อะไร
หน่วย 5 บาทถ้าว่า
เปิดทั้งเดือนกิน
สองหน่วย
เดือนหนึ่งอ่ะถ้าเปิดตอนกลางวันอ่ะเสียค่าไฟ10 บาท
10 บาท
พอใจไหม
เปิดทั้งเดือน
อะไรนะทำไม
เปิดทั้งเดือน30วัน
เปิดทั้งเดือนเนี่ย30 วันเนี่ย
เสียค่าไฟ10 บาท
เสียค่าไฟ10 บาทตอนกลางวัน
อะไรจะขนาดนั้น
พอใจไหม
พอใจแสดงว่าข้างบนหลังคาเป็นแผง20 แผง
ก็คือเป็นแผงโซลาร์เซลล์10 แผงเอานี่ไง
ฮะ
แผงโซลาร์เซลล์
อะไร
high volt แล้วเนี่ย10 แผง
10 แผงเหรอผมนึกว่าเป็นกระตักกระตักเลย <laughs> 10แผงนะ
แผง อ่ะไปดูไปไปดูไปดูไปไปไปดูไปดูไปดูไปไปดูไปดู
ไปดู 10แผงจริงป่าวะ
ไปดูไปดูไป
แผงเท่าไหร่เนี่ยแผง600 วัตต์หรือแผงอะไรเนี่ย
ก็แผง 72 เซลล์แล้วเนี่ยแหละ300 วัตต์แล้วเนี่ย
แผง340วัตต์นั่นแหละโอ้เนี่ย
เนี่ย
โอ้เนี่ย โอ้ จริงเว้ย
นี่ช่วยดูเวลาด้วยเราต้องถ่ายเวลาดูด้วยว่าตอนนี้กี่โมงกี่โมง
เวลาขนาดนี้เกือบจะบ่าย4 โมงครับก็แดดก็กำลังจะตกแล้วครับกำลังโพเพแล้วกำลัง
นี่คือการติดตั้ง ที่ตรงทิศดีทิศ
เบียร์เย็นยัง อ๋อ ต่อ
<laughs> เหลือ 0.04 เห็นไหม
เอานี้เอา หลักการ ให้ฟังเล่าหลักการให้ฟังหน่อย
หลักการเนี่ย
ว่าไฟโซลาร์เซลล์เนี่ยไปทำอะไรกับไฟบ้านไปไล่ไฟบ้านออกหรือว่าไง
หลักการที่ผมเสนอให้ทุกคนไปเนี่ยคนไม่รู้ก็ด่ากูจังเลยจริงไม่จริงอะไรก็ไม่รู้
ครับ มันก็สมคนด่าไหมล่ะ
ก็ผมพูดเนี่ยสิ่งที่ผมพูดเนี่ยคือผมทำมาแล้วทั้งนั้นแหละ
หาไดโอบินไม่เจอ อ๋อ
ผมก็เลยเอามาความรู้เนี่ยไปสอนให้กับชาวบ้าน
ครับ
คราวนี้ ผมแสดงให้ดูเนี่ยหลักการของมันคือเราเนี่ยเอาไฟ DC เนี่ย แปลงบอร์ดใช่ไหมไปจ่ายให้ตรงกับคอมเพรสเซอร์เลย
อืม อ่า
พอจ่ายให้ตรงกับคอมเพรสเซอร์เนี่ยผลที่ออกมาก็คือหมายความว่าคอมเพรสเซอร์เนี่ยไม่ได้ใช้ไฟจากไฟหลวงเลย
อ่า
เพราะว่าคอยในระบบแอร์เนี่ยมันจะมีตัวนี้
ตัวนี้แหละตัวที่กินไฟเยอะที่สุดอะ
ใช่ตัวคอมแอร์เนี่ยที่กินไฟเยอะสุดกับตัวคอยเย็นเนี่ยที่กินไฟน้อยมาก
เอา แล้วไม่ต้องยุ่งกับมันเหรอ
ซึ่งกินอยู่8 วัตต์อ่ะ
ฮะ
กินอยู่8วัตต์เอง
ไอตัวไหนคอยเย็นเหรอ
คอยเย็นอ่ะ
ตัวที่อยู่ข้างในนะ
8วัตต์ไงก็ที่คำนวณให้ดูเมื่อกี้แอมป์ที่มันเหลืออยู่ 0.0 นั่นแหละคือไปเลี้ยงคอยเย็นเท่านั้นเอง
อ๋อ เอาเลี้ยงคอยเย็นด้วยเหรอแล้วคอยร้อนตัวนี้ก็คือกินไฟโซลาร์เซลล์
อ่ะ
อย่างเดียวเลย
ก็คือคอยร้อนก็กินไฟโซล่าตัว
มันเย็นจริงหรือเปล่าเนี่ยฮะไม่ใช่เปิดโชว์แอมไม่เฉยไม่มีเย็นไม่เย็น
ไปดูข้างในห้องไป เดี๋ยวปิดให้ดูว่าเย็นไม่เย็น
เออเย็นจริงหรือเปล่าวะเนี่ยฮะ
ไปดูในห้องห้องแม่นู่นเข้าเวลานู่น
ห้องของแม่เหรอ
ห้องแม่ไปเข้าเวลานู่นไป
ไปดู ไปทำในร้าน นี่ให้แม่อาจารย์ไก่นอนนะครับแอร์ตรงนี้แอร์ฟรีไฟค่าไฟ10 บาทต่อเดือนนี่นะ โอ้โหมันก็น่าเปิดให้แม่อยู่ทั้งวันทั้งคืนเลย
เนี่ย
นี่ถ้าใครรักแม่นะถ้าใครรักแม่ติดแอร์โซลาร์เซลล์ให้แม่
เอาเย็นไหมเย็นไหมถามแขกด้วยเย็นไหม
ผม ตกลง เย็นเปล่าคุณป้า
เย็นจ้า
แอร์เนี่ย เย็นเหรอ
แอร์เย็นไหม
แอร์10 บาทเย็นขนาดนี้เหรอ วันนี้มีแขกมาด้วย
คือ10 บาทต่อเดือนนะ
<laughs> ต่อเดือน
จะพูดอย่างนี้10 บาทต่อเดือน
10 บาทต่อเดือนเย็นขนาดนี้เย็นจริงเว้ย
เย็นไหม
โอ้นี่ฮะ
เย็น
ทำงานจริงไหม
เนี่ยทำงานจริงเหรอครับเนี่ยทำงานจริงครับ
เห็นไหม
แอร์10 บาทต่อเดือนนะครับนี่
มาเอาซิขยะดี
โอ้โหสุดยอดเชื่อว่าเย็นจริง
ต้องเชื่อสิเพราะนี่คือเรื่องจริงเว้ย
เรื่องจริงนะใช้งานจริง
คือเรื่องจริงแต่คราวนี้ ทำกันไม่เป็นใช่ไหม
ไม่เป็น
มาซื้อจบข่าว
ฮะอะไร
มาซื้อ
มาซื้อที่ไหน
กูเนี่ยมาซื้อผมเนี่ย ดังนั้นให้ผมไปอธิบายแม่งเสียเวลา
มาซื้ออาจารย์ไก่ได้เลย
ไปสมมติพวกคุณติดตั้งแอร์กันก็10,000 กว่าบาทอยู่แล้ว
12,000 บาท
12,000 บาทซัดไปเลย
มัน
9,000 BTU
เขาบอกว่าเอาแอร์อะไรมาเขาบอกว่าเขาขายตั้ง14,000 15,000 16,000มันมาขาย12,000เนี่ย
ก็เอาแอร์มือหนึ่งนี่แหละ
ออกไปว่ามีดีล
แอร์ใหม่ๆเนี่ย
พิเศษกับโรงงานว่างั้นเถอะ แล้วก็มาแปลง
ในระดับหนึ่ง
อ๋อเอาอาจารย์ทำอะไรกับมันพาไปดูได้ไหมเปิดเผยความลับหน่อยว่า
เปิดเผยความลับหน่อยเหรอ
ตรงอะไรที่
ก็สอนไปแล้ว
โซลาร์เซลล์ เขาอยากดูไหมอันนั้นมันไม่ชัด
มันก็ต้องแกะแอร์ใหม่อะเด
ไม่ต้องเอาตรงจุดเข้าก็พอ
เอางี้ แต่ละเครื่องเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันหรอก คือแต่ละเครื่องเนี่ย
พาไปดูเครื่องนี้แหละเอา
แต่ละเครื่องนี่ไม่เหมือนกันต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อน อย่างคราวนี้ เราจะไล่หาชุดตัว IC ของตัวมันเนี่ย ตัว cap ในตัวมันเนี่ยแต่ละรุ่นเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกัน
เออ เออ
ถูกต้องไหม คราวนี้
อันนี้ไฟโซลาร์เซลล์เข้ามาเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เราก็ต้องมาแปลงตัวในบอร์ด
อ๋อแดงดำมานี่บวกลบ
วิ่งมาเนี่ยก็ต้องวิ่งเข้ามาเนี่ยมาแปลงข้างในเนี่ยภายในตัวบอร์ดนี้
อ๋อ
เห็นไหม
อันนี้อ่ะ
จะมีไฟบ้านเข้ามาด้วย
อืม
แล้วก็ไฟโซล่าเนี่ยเข้ามาด้วย
อ๋อ
ถ้าแดดออก
แดดออก
ก็ลดค่าไฟไปเองเลยอัตโนมัติ
ถ้าแดดออกปุ๊บเนี่ย ยังไงอ่ะมันไฟบ้านเข้าไม่ได้เลยเหรอ
ไฟบ้านก็ไม่เข้าเลย
เพราะว่าไฟบ้าน220
ใช่ไฟบ้านก็เป็น 200 200โอ้โห300ฝ่า
แล้วไฟโซลาร์เซลล์ โอ้โหแรงดันมันสูงกว่า
300ฝ่า มันข่มกันอยู่
มันข่มมันก็เลยกระดันไฟบ้านไม่ให้เข้ามา
ก็เลย ทำให้การใช้งานแอร์ของคุณเนี่ยสบายๆยาวๆเลย
อ่ะแล้วไม่พังเลย300โวลต์ขึ้นมาเนี่ย
ก็มันพังไหมล่ะมาใช้งานอยู่เนี่ยมันพังไหมล่ะ
จริงๆมันรับได้ใช่ไหมมันรับได้ด้วย
รับได้แต่ว่าเราเนี่ยต้องรู้คนทำเนี่ยก็ต้องรู้ว่าควรจะจ่ายไฟแรงดันได้ที่เท่าไหร่เท่าไหร่ในแต่ละรุ่น
อ๋อ เออ
เพราะแต่ละรุ่นเนี่ยมันจะมีแรงดันที่ไม่เท่ากัน
อ่า
ดังนั้นต่อให้ผมเปิดให้คุณดูสอนให้คุณดูคุณเอาไปทำในแอร์ของคุณคุณก็ทำไม่ได้อยู่ดีอ่ะ
อ่า
ดังนั้นก็มีความรู้ของช่างในระดับหนึ่งดังนั้น
ในระดับหนึ่ง
ผมสอนไปแล้วตั้งนานแล้ว2 ปีแล้วทำกันไม่ได้ใช่ไหม
เออ ใช่
ซื้อกูซะจบหมดเรื่อง แล้วก็ทักมาหากูจังเลย
เออทักหาใครเอา
ทักมาหาเยอะแล้วเกินอ่ะดังนั้นมากูทำให้แสดงให้ดูว่าเนี่ยงานจริง
เอองานจริง
เห็นไหมเนี่ยงานจริงรันจริง
งานจริง
ค่าไฟเนี่ยหายไป 99.99% เลย
เหลือ10 บาทต่อเดือนเนี่ย
เหลือ10 บาทต่อเดือน
9,000 BTU นะ
พอใจไหม
พอใจโอ้พอใจมาก
ห้องขนาดเท่าไหร่อ่ะเราลองดูพื้นที่ห้องเห็นไหม
โอ้คุณนี่นะ
3 เมตรกับ3 เมตรคูณ3 เมตร3 เมตรก็เท่าไหร่อ่ะห้องละ3 3 คูณ 3 เอ้ย6
3 0 3 9 6 38 ตารางเมตร
คูณ 3 18 ตารางเมตร 9,000 BTU จบข่าวเลย
โอ้โห
เห็นไหม
แอร์ฟรีมีอยู่จริงนะครับ
เนี่ยครับคือการใช้งานในระบบโซลาร์เซลล์
นี่ แต่ว่าลงทุนแผงหน่อยประมาณ10 แผงก็แผงละ
ก็10 แผง
10 แผงเองแผงละ 3,000 9
9 ก็ได้เอาจริง9ก็ได้ 9ก็ได้9 ถึง 10 แผง
10คำนวณง่ายแผงละ 3,700 ได้ไหม
แผงหนึ่งก็ประมาณ 3,700
อ้าว
ก็ 37,000
30,000 เออแต่ว่าใช้ยาวเลยคราวนี้
ใช่
ยาวเลยอะจนกว่าแผงจะพัง
คือคุณจะติดตั้งแอร์คุณก็ต้องซื้อแอร์อยู่แล้วถูกป่ะ
ใช่
ดังนั้นถ้าคุณจะซื้อแอร์อยู่แล้วผมก็งั้นมีปัญหานะมึงซื้อแอร์กูใช้ได้2ระบบแอร์
มาเลยโทรมาที่กุ๊กไก่บรรลัยการช่าง
098 952 1194 กูไม่เคยให้เบอร์โทรศัพท์เลยดังนั้นอันเนี้ยกูให้เลยเพราะว่าเหตุผลว่าอะไรวะกูรำคาญดังนั้นมึงทำไม่ได้ซื้อกูซะจบแล้วเอาไปติดตั้ง
รับสายด้วย โอเคโทรหาอาจารย์ไก่นะครับเอาไปติดตั้งนะครับ
ง่ายนะ
ถ้าใครติดตั้งไม่เป็นก็ นั่นแหละโทรมาแล้วกัน
ฟังก่อน
อะไรกัน
เราเนี่ยต้องติดตั้งแอร์อยู่แล้วถูกต้องเปล่าถ้าเราจะติดแอร์เราก็ต้องซื้อแอร์อยู่แล้ว
ถูกต้อง อืม
ดังนั้นจะซื้อแอร์ทั้งทีซื้อแอร์2ระบบของหนูดีกว่าไหม
พูดเพราะมาก
แล้วคุณจะใช้ไฟบ้านก็ใช้อยากใช้โซล่าคุณก็ใช้
เมื่อกี้พูดเพราะนะของหนูดีไหมมันยังไง
ของหนูดีไหม
เออ
จบไหม
จบ
อย่างนั้นแหละ
โอเคก็
เนี่ยก็หนูเป็นคนน่ารักมาซื้อกันซะเร็วๆๆได้ไม่ต้องถาม
ทัก เฮ้ยเดี๋ยว พอเขาโทรมาก็ไม่มีของให้เขาอีกนะต้องมีนะ
มีเป็นตัน
จริงเหรอ
โด
โอ้
มีเป็นตันมีเป็นตัน
เอาโทรหาอาจารย์ไก่แล้วกันนี่เบอร์นี้เบอร์นี้เลยชุบ
เอาเฉพาะเรื่องนี้นะ
เรื่องแอร์นะ
เรื่องอื่นก็ดูแล้วศึกษากันไป
โอเคโอเคโอเค
ดังนั้นเรื่องนี้เดี๋ยวไก่ทำให้เลยเอาแบบจัดให้แบบเนียนๆนิดๆเลย
อ่ะโอเคขอบคุณครับวันนี้สวัสดีครับ
ครับผม